มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีมังกร ไพ่ใบแรกที่จับได้ ช้าง ใบ ที่สองสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีใบที่สามสารไม้ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรสักนิดหนึ่งครับไพ่ใบแรกไพ่ช้างคุณผู้ชมครับไพ่ช้างครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยความหมายของช้างหมายถึงโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่ งานใหญ่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณผู้ชม คุณผู้ชมครั้งนี้ผมแนะนำมีอยู่ที่เดียวที่ผมอยากให้คุณผู้ชมไป คุณผู้ชมไปวัดใหม่ทองเสนให้ได้ผมเคยเล่าหลายครั้งแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับเป็นนายทหารเขาอยากได้เลื่อนขั้นนะฮะอยากรับตำแหน่งนะฮะในหน้าที่การงานเขาก็จะไปไหว้ พระประธานเนี่ยนะฮะพระปางป่าเลไลเนี่ยที่วัดใหม่ทองเสนครั้งนี้คุณผู้ชมยังไม่เคยเดินทางไปวัดใหม่ทองเสนคุณผู้ชมไปสักนิดหนึ่งครับไปขอบารมีตรงนี้แล้วผู้หญิงคนหนึ่งนะคุณผู้ชมนะแกเป็นเซลล์นะ แกค้าขายนะแกขายไม่ได้เลยนะแต่เพื่อนเซลล์คนหนึ่งแกขายได้ดิบได้ดีเลยนะแกฟังไพ่รัตนะเนี่ยแกก็ไม่ได้มาดูดวงกับผมนะคุณผู้ชมแต่แกฟังเนี่ยในเหมือนที่คุณผู้ชมฟัง แล้วผมบอกแกว่าไปสวดพระคาถาชินบัญชรต่อหน้าสมเด็จโตที่วัดใหม่ทองเสน คุณผู้ชมเชื่อไหมพอรุ่งขึ้นเนี่ยไม่เกิน3วัน7วันเนี่ย โอ้โหแกขายของได้เป็นล้านเลยนะแล้วผมเล่าเรื่องนี้รู้สึกหลายราศีแล้ว แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมไม่ได้มีแค่คนนี้คนเดียวนะฮะอีกเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยคนคุณผู้ชมไปถามเรื่องอิทธิฤทธิ์เรื่องปาฏิหาริย์ที่บังเกิดขึ้นนะฮะที่วัดใหม่ทองเสนแล้วครั้งนี้วัดนี้เป็นวัดเล็กๆเงียบๆที่จอดรถสะดวกสบาย คุณผู้ชมตั้งใจ รวบรวมสตินะฮะนึกออกไหมฮะสำรวมกายวาจาใจไปทำบุญที่นั่นไปไหว้พระที่นั่นสักนิดหนึ่ง แล้วพอเสร็จเรียบร้อยไปสวดพระคาถาชินบัญชรสักนิดหนึ่ง บางทีนะฮะ อะไรที่มันทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยติดขัดบางทีเนี่ยอะไรเนี่ยที่มันทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ย ถึงขั้นกับปวดหัวคิดไม่ออกเหมือนโชคชะตามันแกล้งเรา ทำไมเพื่อนรุ่นเดียวกันโอ้โหมันได้ดิบได้ดีนะ มันไปนู่นไปนี่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ทำไมเราต้องมาอยู่ที่เดิม คุณผู้ชมเคยตั้งคำถามตรงนี้บ้างไหมฮะ แล้วครั้งนี้คุณผู้ชมรวบรวมหัวใจ รวบรวมพลังกาย รวบรวมพลังใจ ไปปฏิบัติธรรมที่นั่นไปนั่งสวดมนต์ที่นั่นไพ่ใบที่สอง สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ครั้งนี้คุณผู้ชมตั้งใจสวดพระคาถาชินบัญชรสวดตามกำลังวันสักนิดหนึ่ง หลายท่านนะฮะคุณผู้ชมฟังให้ดี หลายท่านสวดพระคาถาชินบัญชรได้ดิบได้ดีเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีหลายท่านแล้ว แล้วครั้งนี้เมื่อชาวราศีมังกรอยากเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจดีกับเขาบ้าง คุณผู้ชมเริ่มสวดเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจเลยรู้สึกว่าชาวราศีมังกรคือราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่สวดมนต์เก่งอยู่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกเป็นคาถาหลวงปู่ดู คาถาจักรพรรดิครั้งนี้เป็นคาถาชินบัญชรขยับขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งและจงตั้งใจสวดมนต์บางคนเขานั่งสมาธิไม่ได้ใช้การสวดมนต์เนี่ยแหละเป็นการกำหนดสมาธิเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยบางคนเขาพิมพ์มาถามผมนะอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะเวลาสวดมนต์เนี่ย สวดเยอะๆหรือสวดตามกำลังวันเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย มันได้บุญไหม ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะการสวดมนต์ที่คุณผู้ชมสวดอยู่เป็นประจำเนี่ยยังไงได้บุญแน่นอนเพราะในขณะที่คุณผู้ชมวางดวงจิตในการสวดมนต์ครั้งนี้คุณผู้ชมไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ไม่ได้ไปลักทรัพย์ไม่ได้ไปฉกชิงวิ่งราวไม่ได้ไปพูดปดมดเท็จกับใครเลยฉะนั้นเวลาที่สวดมนต์เนี่ยคุณผู้ชมรักษาศีลห้าอย่างมั่นคง และเติมกำลังสมาธิครั้งนี้ในบทสวดมนต์เนี่ยเข้าไป เสร็จเรียบร้อยอุทิศบุญสักนิดหนึ่งญาติผู้ล่วงลับเจ้าที่เจ้าทางทั้งที่บ้านและที่ทำงานเจ้ากรรมนายเวรคุณผู้ชมให้เขาหน่อย แล้วคุณผู้ชมทำอย่างเงี้ยให้ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วถ้ามีโอกาสครั้งนี้ลองไปสวดชินบัญชรที่วัดใหม่ทองเสนดูสวดจบเดียวก็ได้ สวดหน้าสมเด็จโตเนี่ยแหละคุณผู้ชม ไปทำให้ได้ครับเอาให้มันพ้นตรงนี้ให้ได้ และผมเชื่อเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับการสวดคาถาชินบัญชรบางคนเนี่ยเขาดูดวงกับผมเขามีหนี้อยู่ 20-30 ล้านเนี่ยเขาดูดวงตั้งแต่ปีที่แล้วเขาสวดตลอดตั้งใจนะฮะทำบุญทำทานนั่งสมาธิและสวดมนต์ ไปวัดวาอารามตามที่ผมบอกมั่งทำบุญตามที่ผมแนะนำบ้างหนี้สินมันทุเลาเบาบางลงบางคนมันปลดได้หมดเลยมีกิจการใหม่ๆเกิดขึ้น บางคนนะฮะทำงานนั่งอยู่กับที่เนี่ย10 ปี 20 ปีไม่เคยไปไหนเลยพอเริ่มปฏิบัติธรรมเข้าเจ้านายเห็นเพื่อนฝูงรักเจ้านายรักลูกน้องรักช่วยส่งเสริมบารมีตรงนี้ให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใบที่3สารไม้ บ้านใครมีศาลพระภูมินะฮะบ้านใครมีตี่จู้เนี่ยผ่านมาครึ่งปีหลังเข้าเดือน7เดือน8คุณผู้ชมทำความสะอาดสักนิดหนึ่งลองดูสิตุ๊กตุ่นตุ๊กตาที่วางอยู่ตรงศาลพระภูมิเนี่ยมันเก่าชำรุผุพังหรือยังต้นไม้เงินต้นไม้ทองเนี่ยมันดำมันซีดหรือยังถึงเวลาเปลี่ยนได้เปลี่ยนคุณผู้ชมถึงเวลาทำความสะอาดได้ทำความสะอาดคุณผู้ชมนะใช้น้ำยาล้างจานนะคุณผู้ชมอย่าไปใช้เป็ดล้างนะอย่าไปใช้น้ำยาล้างห้องน้ำล้างนะโอ้ผมเคยล้างนะ ศาลพระภูมิที่บ้านผมอ่ะผมก็ไปเอาน้ำยานี่เลยน้ำยาเป็ดล้างเลยตอนผมเด็กๆพ่อผมก็บอกเฮ้ยเอ็งล้างศาลพระภูมิหน่อยดิวะโอ้โหฝุ่นเต็มเลย คือตอนเด็กๆพ่อผมบอกให้ผมทำอะไรผมก็ทำหมดนะผมเลี้ยงง่ายผมเป็นเด็กเลี้ยงง่าย ผมก็ไม่เอาเป็ดเลยเว้ย ลาดเลยครับลาดเลยจ้า คุณผู้ชมแต่มันแปลกนะอันนี้ เป็นความเชื่อนะเดี๋ยวไม่ต้องเชื่อตามผมก็ได้นะผมเอาเป็ดลาดเลยเว้ย ลาดอันนี้เรื่องจริงนะลาดศาลพระภูมิเอาตุ๊กตุนตุ๊กตาเป็ดลาดแช่น้ำเสร็จเอาน้ำออกปุ๊บแล้วขัดน้ำฉีดแล้วตั้งใหม่แหมใหม่กิ๊บเลย ผมไปขี่จักรยานเล่นสมัยก่อนตอนเย็นๆผมจะขี่พอเวลาผมขายของเดินขายของให้ยายเสร็จเนี่ยผมก็จะกลับถึงบ้านประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงผมก็กินข้าวใช่ไหม พอ5 โมงเย็นตอนเช้าผมล้างแล้วผมก็ไปขายของนะและตอนเย็นเนี่ยประมาณ 5-6 โมงเย็นเนี่ยผมทำการบ้านเสร็จอะไรเสร็จผมก็ไปขี่จักรยานกับเพื่อนเว้ย ไอ้วันนี้ผมล้างศาลพระภูมิคุณผู้ชมเชื่อไหมโอ้ผมก็ยกล้อเลยหมาบันเทิงโอ้โหล้มนี่แขนแม่งแหกหมดเลยนะแล้วเดี๋ยวใครมาบ้านผมเดี๋ยวผมเปิดรอยแผลตั้งแต่ผมประถมอ่ะ ให้ดูเลย จริงๆผมมานั่งนึก พ่อผมบอกเห็นไหมเนี่ยกูบอกมึงแล้วว่ามึงอ่ะอย่าเอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปล้างท่านอย่าเอาพวกนี้เดี๋ยวไปกัดศาลท่าน บอกแล้วให้มึงเอาน้ำสบู่ล้างเอายาสระผมล้างน้ำยาล้างจานล้างเป็นไงมึงเอายาน้ำห้องน้ำเนี่ยเอ้ยน้ำยาล้างห้องน้ำไปล้างเนี่ยท่านแสบนั่นนี่ เป็นไงคุณผู้ชมโอ้แล้วนี่แม่งเรื่องจริง แล้วหลายคนเลยที่สนิทกับผมอ่ะเวลาเขามีพระ สมเด็จหรือพระอะไรเนี่ยเวลาแกจะล้างแกก็เอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปล้างไปกัดเหรียญไปกัดอะไรอย่างงี้นะแกบอกโหจานเชื่อไหมแม่งโหผมแม่งมีแต่เรื่องสวยๆนะ ฉะนั้นผมเตือนคุณผู้ชมเลย เอายาสระผมแล้วก็แปรงขัดแค่นี้พออย่าไปเอาน้ำยาล้างห้องน้ำล้างแต่เป็นความเชื่อนะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ใครอยากจะทำแบบนั้นก็ทำหรือเอาน้ำเปล่าล้างก็ได้แต่ดูแลหน่อยดูแลศาลที่บ้านเราหน่อยเราลองชะโงกหน้าลงไปดูซิแมวเหมียวเข้าไปอยู่ในศาลพระภูมิหรือยังถ้าไปอยู่แล้วก็ไล่ลงมาทำความสะอาดนิดนึงครับคุณผู้ชมท่านจะได้นำโชคนำลาภนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณผู้ชมน้ำมันสมุนไพรหมอหัวโต สูตร original organic 100% ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติปราศจากเคมีสังเคราะห์ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายให้ความรู้สึกผ่อนคลายด้วยคุณค่าจากสมุนไพรแท้กลิ่นสมุนไพรอ่อนๆจากธรรมชาตินอกจากคุณประโยชน์ทางร่างกายแล้วน้ำมันสมุนไพรหมอหัวโตยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการให้และทำความดีเพราะทุกขวดที่เราจำหน่ายล้วนมีส่วนร่วมสมทบทุนเพื่อกิจกรรมสาธารณประโยชน์และช่วยเหลือผู้ยากไร้และหัวใจแห่งการแบ่งปันคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยครับเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับ ทำความสะอาดหิ้งพระ ใบที่2ปิดทองคำเปลวใบที่3ถวายผ้าอาบน้ำฝนแม่โว้ยชาวราศีมังกรไพ่ใบแรกก็ทำความสะอาดหิ้งพระซะแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเรื่องความสะอาดเนี่ยเทวดาท่านชอบนะฮะเหมือนเวลาเราฟังไพ่รัตนะเหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมอ่ะเปิดบทสวดมนต์นะไว้บ้างทำความสะอาดไว้บ้างนะเวลาเทวดาเขาบินผ่านบ้านเรานะเขาได้ยินเสียงนะสวดมนต์เขาเห็นเราทำความสะอาดหิ้งพระนะเขาจะได้เอาโชคเอาลาภมาให้เราเอาความเป็นมงคล108ประการนำมาให้แก่คุณผู้ชม คุณผู้ชมทำไปเถอะครับไม่เสียหลายจับมือนะฮะสามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่ลูกๆเอามาช่วยกันทำความสะอาดสิเอาให้สะอาดที่สุดเลยตั้งแต่เกิดมาในท้องพ่อท้องแม่เนี่ยไม่เคยทำความสะอาดหิ้งพระครั้งไหนเท่าครั้งนี้เลยบางคนนี่หิ้งพระนี่ฝุ่นเกอะเลยนะและชาวราศีมังกรนี่แปลกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะบ้านไหนก็แล้วแต่ชาวราศีมังกรเนี่ยพระโคตรเยอะ อันนี้เรื่องจริงคุณผู้ชมผมไปดูฮวงจุ้ยหลายบ้านโอ้โห ชาวราศีมังกรนี่พระเยอะจริงๆค่อยๆทำไปนะครับอย่างว่างๆเนี่ยอย่างเราเริ่มจากด้านซ้ายก่อนหรือเริ่มจากองค์พระประธานก่อนก็ได้ไม่ต้องไปปึงให้เสร็จทั้งหมดทำสัก 2-3 วันก็ได้แต่ถ้าบ้านใครมีพระบูชาแค่องค์2องค์มีองค์พระพิฆเนศนะฮะองค์ฮกลกซิ่วหรือองค์ตีจู้อะไรก็แล้วแต่ทำความสะอาดแค่เพียงเท่านั้นนะครับแล้วค่อยๆทำไม่ต้องรีบและแต่ จงตั้งใจทำคุณผู้ชมเชื่อไหมการทำความสะอาดหิ้งพระเนี่ยมันคือประตูแห่งมหาสมบัตินะ มันคือประตูแห่งโชคแห่งลาภนะ พอใครเห็นนะฮะ เทวดาเห็นคนเห็นโอ้ยห้องพระเธอสวยจังห้องพระเธอสะอาดจังเขาเห็นเขาก็อยากจะยกมือไหว้บางคนเขาไว้หน้าบ้านเลยนะสมมุติบ้าน2ชั้นนะเขาก็วางไว้ข้างล่างใครเดินผ่านห้องเขาผ่านอะไรเขาเห็นพระก็ต้องยกมือไหว้และนี่แหละครับคือความสำคัญนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญฉะนั้นจงทำความสะอาดสักนิดหนึ่ง ใบที่2ปิดทองคำเปลวครั้งนี้คุณผู้ชมมีโอกาสนะฮะ ไปวัดเนี่ยถ้าไม่สามารถที่จะเดินทางนะฮะมาวัดใหม่ทองเสนนะฮะไปวัดระฆังหรือวัดไหนก็แล้วแต่ที่มีองค์สมเด็จพุทธจันโตอยู่คุณผู้ชมเอาทองไปปิดสักนิดหนึ่งขอฝากดวงชะตาน้อยๆนี้ให้ผ่านพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปได้ผมเข้าใจนะครับชาวราศีมังกรถึงเวลานี้หลายคนเจ็บปวดเยอะหลายคนเหนื่อยเยอะเพราะอุปสรรคมันเยอะปัญหามันเยอะของเขิงมันก็ขายได้ไม่ดีแต่อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปชาวราศีมังกรหลายคนก็ประสบความสำเร็จเราลองมานั่งมองดูซิลองคิดดูซิว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเกิดเดือนเดียวกับเราเลยเว้ยเฮ้ยมันวันเดียวปีเดียวกับเราเฮ้ยทำไมมันรวยจังวะทำไมเรามันยังย่ำอยู่กับที่อยู่ลองพิจารณาดูดีๆครับเขาไปทำบุญอะไร เขาไปสร้างสาธารณูประโยชน์สาธารณประโยชน์อะไรบ้างมันถึงส่งผลบุญให้กับเขาในครั้งนี้มองย้อนกลับมาที่ตัวเรา ลองมองดูตัวเราคุณผู้ชม เราทำอะไรบ้างโหจารย์จะให้ทำอะไรล่ะสตุ้งสตังก็ไม่มีจะทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้ไม่ต้องไปซีเรียสโมทนาสาธุตามผมเนี่ยเดี๋ยวเวลาคุณผู้ชมดูไพ่รัตนะเนี่ยนะผมมีรายได้นะจากราศีมังกรนะเดี๋ยวผมเอาไปทำบุญให้ เอาให้ง่ายที่สุดผมช่วยทุกอย่างช่วยแบบสุดๆไม่ต้องกลัวเพราะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยผมรักที่สุดเลยทั้งพี่ทั้งน้องทั้งคุณพ่อคุณแม่เวลาแกมาดูดวงกับผมชาวราศีมังกรเป็นราศีที่ใจดีที่สุดและไม่รู้เป็นอะไรนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะเวลามาดูดวงชาวราศีมังกรเป็นราศีเดียวนะครับเวลามาดูดวงกับผมที่บ้านเนี่ยเอาของฝากมาฝากผมตลอด คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมและเนี่ยแหละคือความใจดีของมังกรเราเป็นมังกรน่ะเหมือนที่ผมเคยพูดอ่ะเราแม่งคือมังกรนะเว้ยไม่ใช่มังกือ คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะฉะนั้นอย่าไปท้อแท้อย่าไปน้อยใจในโชคชะตาวันนี้มันอาจจะเจ็บปวดบ้างแต่คุณผู้ชมเชื่อเหอะชีวิตน่ะมันไม่มีอะไรแย่กว่านี้แล้วแล้วครั้งนี้เมื่อมันแย่ที่สุดน่ะหลังจากเนี้ยมันจะขึ้นอย่างเดียวแหละใบสุดท้ายคุณผู้ชม ผ้าอาบน้ำฝน เดี๋ยวนี้วัดวาอารามเขามีห้องน้ำแหละ พระเนี่ยเขาไม่ต้องไปอาบน้ำในโอ่งแล้วคุณผู้ชมเขามีห้องน้ำมีน้ำอุ่นสบายเลยเหมือนสมาชิกที่เพชรบุรีเขาบอกผมที่ประจวบเนี่ย ประจวบเพชรบุรีเนี่ยแกบอกแหมอาจารย์เดี๋ยวนี้นะถวายผ้าอาบน้ำฝนนะ พระเนี่ยเขามีห้องน้ำเขาเปิดฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นเย็นฉ่ำอาบอุ่นสบายแหละไม่ต้องไปอาบน้ำฝนกลางแดดกลางฝนแล้ว คุณผู้ชมถ้าใครมีสตังค์ซื้อผ้าเช็ดตัวไปถวายพระหน่อย คุณผู้ชมฟังให้ดีนะแต่ถ้าผ้าเช็ดตัวบอกแหมอาจารย์ผ้าเช็ดตัวพระเนี่ยนะผืน100กว่าบาท200นะอีชั้นก็ไม่ไหวนะ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเอาอย่างนี้คุณผู้ชมไปร้าน20 บาท ไปซื้อผ้าที่มันเช็ดมือผ้าเช็ดมือ คุณผู้ชมเห็นไหมที่เขาขาย3ผืน20อ่ะผืนเล็กๆอะครับผืนขนาดเท่าผ้าเช็ดหน้าแต่ลักษณะเนื้อผ้าเหมือนผ้าขนหนูคุณผู้ชมนำไปถวายหน่อยเผื่อท่านล้างจานล้างบาตรท่านจะได้เอาผ้าตรงนี้ไปเช็ดบาตรเช็ดจานได้ เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดหัวเช็ดอะไรได้เวลาฝนตก คุณผู้ชมเอาผ้าไปถวายพระนิดหนึ่งแล้วตั้งจิตอธิษฐานให้ดีสิ่งใดที่เป็นสิ่งไม่ดี ที่อยู่ในตัวของข้าพเจ้าขอให้การถวายผ้าเช็ดหน้าผ้าอาบน้ำฝนหรือผ้าเช็ดตัวในครั้งนี้ จงทำลายล้างสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไป ทำแบบนี้ครับทำง่ายๆแต่อย่าลืมต้องทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ อย่าไปคิดที่ว่าเอ้ยอีหมอดูไพ่รัตนะมันให้ฉันทำนะเอาทำตามมันหน่อยอย่าไปคิดแบบนั้นคนอื่นเนี่ยเขาผ่านตรงนี้ได้นะ เราช่วยกันคุณผู้ชมผมไม่ทิ้งคุณผู้ชมไปไหนอะนะครับแล้วที่สำคัญเหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมอะครับ ไม่ต้องมาดูดวงกับผม ไปทำตามคลิปเก็บเงินตรงนี้ไว้คุณผู้ชมเก็บไว้ เก็บไว้ให้คุณพ่อคุณแม่เก็บไว้ให้ลูกๆได้ไปโรงเรียนนะครับแล้วทำตามคลิปผมทำง่ายๆไม่ต้องไปโดนใครหลอกไม่ต้องไปเจอหมอดูเห็นผีเห็นวิญญาณที่ไหนที่มันมาทักเราโอ้ชาติที่แล้วใส่ข้าวบูด ชาตินี้ใส่ข้าวบูดถวายข้าวบูดให้พระชาตินี้เลยหากินไม่ขึ้นอย่าไปฟังมัน คุณผู้ชมอย่าไปเชื่อมันเชื่อตัวเรา เราทำในสิ่งที่ถูกต้องครับและจงทำความดีสร้างความดีไว้แม้วันนี้อาจารย์ทำความดีมาเยอะแล้วทำไมไม่เห็นประสบความสำเร็จสักทีหนึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตผมเคยคิดเหมือนคุณผู้ชมอ่ะโอ้ยกูนี่แม่งทำความดีอยู่ตลอดเลยเว้ยทำไมกูไม่เห็นสำเร็จเลยวะ ผมเคยคิดครับผมเคยผ่านจุดจุดนี้มา คุณผู้ชมเชื่อผมไหม ผมกลับมานั่งนึกในใจแสดงว่าเราก็ไม่ได้หยุดเรื่องทำความดีนะเราก็ทำต่อช่วยเหลือคนต่อนะ ผมก็ทำไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด แล้วพอมันถึงเวลาครับบุญเนี่ยเหมือนมันอยู่ในแก้วเหมือนมันอยู่ในขันน่ะ เติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆเวลามันถึงสุกงอมของมันเนี่ยบุญตรงนี้มันจะดันขึ้นมาใช้ได้ทันที แล้วมันจะเห็นผลทันตา นึกออกไหมฮะก้าวข้ามอุปสรรคครั้งนี้ก้าวไปให้ได้ก้าวไปพร้อมกันผมไม่มีทางทิ้งชาวราศีมังกรแน่นอน คุณผู้ชม ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้ชาวราศีมังกรที่เป็นที่รักของผมทุกท่านช่วยพิมพ์คำว่าราศีมังกร ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานพุละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีมังกรทุกท่านครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโทสาเรโพโทจะทาคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสารเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโก โส มัยหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโญอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตโสตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินา นานาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชังหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโขโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเร ติ